สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 62 นะคะพี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการ มาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 150 บาทนะคะพี่ๆวันนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 150 บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนพี่ๆสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะ กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะ 0989275663 นะคะพี่ๆ ID ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะพี่ๆน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่1นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังเก้าราชการนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ วันนี้แบ่งปันจัดโปรให้อยู่ที่ 150 บาท พร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆปิดเกียร์รายการก็ได้นะคะ สามารถแจ้งน้องเข้ามาเลยนะคะ แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังเก้าราชการนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะพี่ๆจัดโปรแบ่งปันอยู่ที่ 150 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 เป็นภาพถ่ายนะคะพี่ๆเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่มาพร้อมเลี่ยมตะกั่วแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ 2 ต่อไปค่ะรายการที่ 3 นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ในองค์นี้มีเส้นเกษาด้วยผสมมานะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ องค์สวยองค์งามนะคะ เห็นนิ้วคมชัดเลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 3 วันนี้น้องน้ำทิพย์แบ่งปันจัดโปรให้อยู่ที่ 150 บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ รายการต่อไปมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ มาพร้อมกล่องแต่หน้ากล่องไม่มีระบุไว้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ๆเหรียญเนื้อทองแดงนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 เหรียญหลวงพ่อลุ่งปี 2533 นะคะพี่ๆเหรียญเก่าสวยคมชัดแบ่งปันจัดโปรอยู่ที่ 150 บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยด้วย สนใจถูกใจรายการไหนบ้างติดต่อกันเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ 927 5663 นะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เป็น รายการที่5นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อผงนะคะพี่ๆสวยเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆนะคะเลี่ยมพลาสติกนะสำหรับรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยแบ่งปันให้ในราคา150 บาทรับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะปิดกี่รายการแจ้งกันเข้ามาได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่5ค่ะต่อไปค่ะรายการที่6รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ วัดหนองกระโดนนะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นปีพ.ศ. 2470สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่6วันนี้น้องน้ำทิพย์แบ่งปันจัดโปรให้อยู่ที่150 บาทนะคะปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะจะส่งฟรีให้ทุกองค์สำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่7นะคะรายการนี้เป็นรายการที่7ค่ะก็จะเป็นนี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสำหรับรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะสำหรับรายการนี้องค์สวยองค์งามอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันยังไงนะคะพี่ๆติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่7รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมค่ะต่อไปค่ะรายการที่8องค์นี้นะคะก็จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นพระแม่กวนอิมนะน้องไม่ทราบเนื้อแล้วก็มาพร้อมกรอบหนักๆแบบนี้เลยนะน่าจะเป็นเนื้อผงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะเก่าสวยนะพี่ๆสำหรับรายการนี้อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางการติดต่อ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ0989275663 ติดต่อเข้ามา สอบถามกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ได้เลยรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่8นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่9นะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะพี่ๆอาจจะมีรูตรงนี้นิดหน่อยนะขอคนรับได้ขอคนรับจริงเก่านิดนึงสำหรับรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังรายการนี้เป็นรายการที่9ต่อไปรายการที่10นะพี่ๆถ้าหากน้องพูดไวไปรับชมภาพไม่ชัดฟังไม่ทันยังไงขออภัยด้วยค่ะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี18นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี 18 นะคะ เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เช่าบูชาได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้วันนี้แบ่งปันจัดโปรให้อยู่ที่ 150 บาทจัดส่งฟรีรายการนี้เป็นรายการที่ 10 ต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆพระผงสุพรรณเป็นพระชุดเบญจนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินเผาอยู่ในกรอบนะคะ อาจจะดูเก่านิดหน่อยนะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 จัดโปรแบ่งปันอยู่ที่ 150 บาทเช่นกัน EP นี้จัดโปรโมชั่นเดียวเลยนะคะพี่ๆ150 บาทพร้อมจัดส่งฟรีรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆราคาวัดใจนะพี่ๆไม่มีรับประกันนะคะ แท้ไม่แท้รับชมกันเอานะพี่ๆเลือกดูได้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 13 เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะคะพี่ๆพิมพ์ใบขี้เหล็กนะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วพิมพ์ใบขี้เหล็กในเหรียญมีโค้ดด้วยนะพี่ๆตามนี้เลยนะคะ ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ID Line ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน 0989275663 สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 13 ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเหรียญเก่านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 14 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 15 รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าสวยโบราณนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าด้านในเหมือนเป็นการเลี่ยมเงินนะคะพี่ๆแล้วก็ด้านนอกเป็นการเลี่ยมขอบเปิดนะคะ ด้านหลังมีลงจานนะเก่านิดนึงแล้วก็มีสึกบ้างเป็นบางจุดนะคะพี่ๆวันนี้น้องมาแบ่งปันจัดโปรอยู่ที่ 150 บาทพร้อมจะส่งฟรีให้เลยนะคะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทาง EP นี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ เปิดอยู่ที่ 150 บาทค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 16 รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ พระชัยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระกิ่งชัยวัดนะคะ เก่าสวยเลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 16 นะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์กันด้วยนะคะ สนใจถูกใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนพระสะสมรายการไหน พี่ๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ น้องยินดีให้บริการนะคะ พี่ๆอาจจะมีบางช่วงบางเวลาไม่สะดวกรับสายน้องขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 17 รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังยันนั้นน่าจะเป็นของหลวงปู่ไข่นะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ของหลวงปู่ไข่ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันยังไงนะคะ น้องขออภัยด้วยค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พิมพ์ซุ้มนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 18 ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการนี้เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เนื้อปากกาลงยา อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้เลย วันนี้จัดโปรแบ่งปันให้ในราคา 150 บาทจัดส่งฟรี รายการนี้เป็นรายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินนะพี่ๆของหลวงพ่อโตนะคะ รายการนี้เป็นพระเนื้อดินของหลวงพ่อโตนะคะ วันนี้น้องจัดโปรแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 150 บาท EP นี้เป็น EP ที่ 62 จัดโปรแบ่งปันให้กันเลยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 ต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะ ถ้าหากน้องพูดไวนะคะ พี่ๆฟังไม่ทันหรือรับชมภาพไม่ชัด พี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 เป็นจอบนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้จอบหลวงพ่อเงินนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 21 จอบหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยได้ไปสวมใส่ใช้งานได้เลย แต่ถ้าหากไม่ชอบกรอบพี่ๆแกะได้นะ แต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะสำหรับรายการนี้มาพร้อมกรอบเก่าๆเลยนะคะ รายการที่ 21 ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 รายการที่ 22 เป็นพระเหมือนเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะสำหรับรายการนี้นะคะ น้องขออภัยด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ หรือจะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยเช่นกันสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 22 ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวข้างนะคะพี่ๆเนื้อองค์เก่าแบบนี้ วันนี้ก็ได้มาจัดโปรแบ่งปันอยู่ที่ 150 บาท พร้อมจัดส่งฟรีนะคะ ปิดกี่รายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 23 ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 รายการนี้เป็นพระรอดนะคะพี่ๆ พระรอดเนื้อดินอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 องค์นี้จะเป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีของหลวงพ่อกวยนะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ พระศิวลีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 แบ่งปันจัดโปรอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 26 ค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูปี 2531 นะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่ๆอาจจะรับชมภาพไม่ชัดนิดนึงนะคะ สนใจถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้ปี 2531 เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมในกรอบเก่าๆนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 27 องค์นี้จะเป็นพระพุทธเจ้า 5 พระองค์เนื้อดินนะคะ เนื้อดินจะผ่านการคุกลักปิดทองมานะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ 27 ปิด EP ที่เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่แจ้งน้องให้ชัดเจนนิดนึงนะจะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆเป็นพระสังฆจายนะคะ องค์นี้เป็นพระสังฆจายนะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นพระสังฆจายไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะพี่ๆหากพี่ๆท่านใดที่รับชมแล้วรู้จักสนใจถูกใจนะคะพี่ๆหรือชอบสะสมพระเก่าๆนะคะ เป็นหล่อโบราณนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์เบอร์โทรและ ID Line เบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆ0989275663 สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 28 ต่อไปค่ะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างของหลวงปู่โตนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 29 ต่อไปรายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะพี่ๆเป็นพระชัยนะคะ เก่าสวยเลยนะคะ องค์นี้ ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 ต่อไปค่ะ รายการที่ 31 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ มาพร้อมเลี่ยมขอบจับแบบนี้เลยค่ะพี่ๆอาจจะดูเก่านิดหน่อยเนาะแล้วก็มีสึกบ้างเป็นบางจุดนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ๆสนใจถูกใจติดต่อมาได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 ต่อไปค่ะ รายการที่ 32 32 จะเป็น ตะกรุดนะคะของหลวงพ่อกวยมาพร้อมภาพถ่ายนะคะพี่ๆเก่าสวยแล้วก็รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมด้วยนะคะ ได้ตะกรุดไปประมาณ7ดอกนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่32ต่อไปค่ะรายการที่33รายการนี้นะคะก็จะเป็นจอบนะคะพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เก่าสวยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้จอบหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เป็นรายการที่33ต่อไปรายการที่34รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่ๆรายการนี้พิมพ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมขอบนะคะพี่ๆขอบเปิดนะคะรายการนี้เป็นรายการที่34ต่อไปรายการที่35เป็นเหรียญหลวงพ่อวิหารนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อวิหารนะเนื้อเปียกทองเนื้อกระไหลทองอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เนื้อสีทองทองนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่35นะคะวันนี้ก็แบ่งปันจัดโปรให้อยู่ที่150 บาทจัดส่งฟรีรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่36เหรียญหลวงพ่อจงกันภัยหลังสิงนะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงกันภัยหลังสิงมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดไม่มีสึกนะคะพี่ๆแต่ว่าเหรียญอาจจะดูเก่าหน่อยนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่36นะคะหากรับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อกับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะคะต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระผงของหลวงปู่บุญนะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่37เป็นพระผงนะคะพี่ๆหลวงปู่บุญนะคะเนื้อองค์นี้สวยเลยหลังยันนะคะพี่ๆเนื้อผงคุกลักนะคะสำหรับรายการนี้ เป็นรายการที่37ต่อไปรายการที่38นะคะองค์นี้จะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆเนื้อดินนะคะเก่าสวย น่าจะเป็นเนื้อผงมากกว่านะพี่ๆน่าจะไม่ใช่เนื้อดินเนาะสำหรับรายการนี้เป็นพระลีลาน้องไม่ทราบที่นะคะ องค์จะเล็กกว่าลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆสำหรับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่150 บาทรายการนี้เป็นรายการที่38ต่อไปรายการที่39นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่39นะคะ ปิดรายการที่เท่าไหร่ EP ที่เท่าไหร่โทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่62นะคะต่อไปรายการที่40รายการนี้จะเป็นพระนางพญานะคะพี่ๆนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะคะอยู่ในกรอบสแตนเลสแบบนี้เลยเช่าบูชาในราคา150 บาทพี่ๆสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยหรือถ้าไม่ชอบกรอบก็ไปแกะออกแต่อาจจะต้องระวังเสียหายนิดนึงเพราะว่าเป็นพระเนื้อดินนะพี่ๆมีโอกาสเสี่ยงที่จะแตกได้นิดนึงรายการนี้เป็นรายการที่40ต่อไปค่ะรายการที่41เป็นพระศิวลีเนื้อดินนะคะรายการนี้รายการที่41เป็นพระศิวลีเนื้อดินนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 42 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะสำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆปี 2473 เนื้อทองแดงนะพี่ๆวันนี้จะโปรลดราคาให้อยู่ที่ 150 บาท จะส่งฟรีรับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลย สนใจถูกใจรายการไหนยินดีให้บริการนะคะ อาจจะมีช่วงบางช่วงบางเวลานะพี่ๆที่น้องไม่สะดวกรับสายน้องขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 43 นะคะพี่ๆรายการที่ 43 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะเหรียญกลมนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นกิ่ง เป็นรูปหล่อพระพุทธโสธรนะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธโสธรนะพี่ๆใต้ฐานมียันแบบนี้เลยเก่าสวยนะสำหรับรายการนี้ปี 2543 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 ต่อไปค่ะ รายการที่ 45 นะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 45 เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 45 นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังยันปี 2521 นะคะ เนื้อทองแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการนี้จะเป็น พระคำข้าวนะคะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระคำข้าวหน้ากากทองนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรนะคะ ปิดทองเหมือนกันนะพี่ๆ เก่าสวยเลยนะคะ วัดท่าซุงนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 48 นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 48 รายการนี้จะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ สนใจถูกใจติดต่อเข้ามาได้ เบอร์โทรและไลน์นะคะ เบอร์เดียวกัน 0989275663 นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 47 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 องค์นี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะ เป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ แบ่งปันอยู่ที่150 บาทนะคะพร้อมจะส่งฟรีไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางแจ้งกันเข้ามาได้ต่อไปรายการนี้จะเป็นรายการที่50องค์นี้เป็นรายการที่50นะคะพี่ๆเป็นพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วนะคะเก่าสวยเลยมีน้ำหนักนิดนึงสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่50ต่อไปค่ะรายการที่51รายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปาริสุทโธเหรียญเมตตามหานิยมปี2536นะคะพี่ๆ จัดโปรโมชั่นแบ่งปันอยู่ที่150 บาทสนใจถูกใจนะคะพี่ๆคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่51ต่อไปรายการที่52นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยองค์นี้สวยงามนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่52น้องจัดโปรโมชั่นให้ในราคา150 บาทพี่ๆปิดเกียรติรายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่53เป็นพระซุ้มกอนะคะองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่53ค่ะพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะต่อไปรายการที่54นะคะ54จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้ด้านหลังมีลงจานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่54ต่อไปค่ะรายการที่55รายการที่55จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกรอบทองนะคะพี่ๆจิวเวลรี่เพชรแต่ว่าเพชรตรงนี้หลุดไปเม็ดหนึ่งขอคนรับได้นะพี่ๆแบ่งปันจัดโปรให้เลยอยู่ที่150 บาทจัดส่งฟรีรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่55ค่ะต่อไปรายการที่56รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลังเรียบๆเลยมาพร้อมกรอบลงยานะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่56นะคะต่อไปค่ะรายการที่57ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะเนื้อดินนะเก่าสวยเลยสำหรับรายการนี้เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่57นะคะพี่ๆเข้ามารับชมแล้วสนใจถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะต่อไปค่ะรายการที่58รายการนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้านหลังมียันนะสวยงามมากๆสำหรับรายการนี้เนี่ยค่ะพี่ๆได้ไปพร้อมเลี่ยมด้วยรายการนี้เป็นรายการที่58ต่อไปรายการที่59รายการที่59นะคะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนื้อผงคุกลักปิดทองนะคะหลังแบบด้วยนะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่59ต่อไปรายการที่60รายการนี้นะคะจะเป็นเหมือน พระลีลาหรือนางรำน้องไม่แน่ใจนะเป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ๆเก่าสวยสำหรับพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่ๆสอบถามเพิ่มเติมได้แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่60ต่อไปค่ะรายการที่61นะคะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่61เป็นพระขุนแผนองค์ใหญ่นะพี่ๆสำหรับองค์นี้นะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยเก่าสวยรายการนี้เป็นรายการที่61ต่อไปค่ะรายการที่62เป็นพระเนื้อผงคุกลักปิดทองเช่นกันรายการนี้จะเป็นเหมือนพระนารายณ์นะพี่ๆอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ทรงปืนหรือเปล่านะพี่ๆไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะสนใจถูกใจนะถ้าหากรู้จักนะคะพี่ๆถูกใจก็แจ้งปิดได้เลยแบ่งปันให้ในราคา150 บาทจัดส่งฟรีพี่ๆปิดเกียรติรายการแจ้งน้องได้นะคะรายการนี้รายการที่62ต่อไปค่ะรายการที่63องค์นี้จะเป็นพระเนื้อชินจะมีพระปางอุ้มบาทพระปางสายญาตินะคะพี่ๆแล้วก็จะมีพระพิมพ์วันทานะคะพี่ๆสวยงามเลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นพระกุเนื้อชินสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจแจ้งปิดได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่63ต่อไปรายการที่64องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ๆ64จะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆขาถักเชือกด้านในนะเก่าสวยมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเป็นงานเลี่ยม3ห่วงนะคะแบ่งปันจัดโปรอยู่ที่150 บาทน้องไม่ทราบที่เกจิอาจารย์นะพี่ๆขออภัยด้วยแต่ว่ามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่64เป็นตะกรุดมาพร้อมเลี่ยม3ห่วงต่อไปรายการที่65รายการนี้เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะพี่ๆองค์ไม่ใหญ่มากเก่าสวยนะคะเนื้อดินเผารายการนี้เป็นรายการที่65ต่อไปรายการที่66รายการนี้จะเป็นพระฉลอง25พุทธศตวรรษนะคะพี่ๆได้มาพร้อมกล่องนะเดี๋ยวน้องจะให้รับชมด้านในกันนะคะรายการนี้เป็นพระฉลอง25พุทธศตวรรษแบ่งปันจัดโปรให้เลย150 บาทจัดส่งฟรีไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะ EP นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้ทุกรายการนะคะรายการนี้เป็นรายการที่66ต่อไปค่ะรายการที่67นะคะ รายการต่อไปรายการที่67นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเขาแกะนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเนื้อเขาแกะนะคะแกะเป็นเสือนะพี่ๆน้องไม่ทราบว่าเป็นเกจิท่านใดเนาะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่150 บาทไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะพี่ๆน้องจะส่งฟรีให้เลยสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆเขาแกะนะคะเสือนะคะพี่ๆสวยเลยแล้วก็เก่านะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่67ต่อไปค่ะรายการที่68นะคะ 68นะคะจะเป็นเสือนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเสือเป็นเครื่องรางเสือนะคะพี่ๆของ หลวงปู่เปื่องนะคะวัดลาดยาวปี 2552 รายการนี้เป็นเครื่องรางเสือนะคะอายุ100ปีนะพี่ๆสวยงามมากๆใต้ฐานประมาณนี้นะคะเสือตัวเล็กนะคะราคา150 บาทจัดส่งฟรีนะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ยินดีให้บริการนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่68นะคะได้มาพร้อมกล่องนะพี่ๆรู้จักสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรและไลน์นะคะ 098 927 5663 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่68ต่อไปรายการที่69นะคะ รายการที่69จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเจิมนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเจิมนะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เป็นงานเลี่ยมสามห่วงนะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ๆหลวงพ่อเจิมนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเก่าสวยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่69ต่อไปรายการที่70ขออนุญาตปิดรายการที่70เป็นรายการสุดท้ายรายการนี้จะเป็นเครื่องรางประหลัดขิกนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นเครื่องรางประหลัดขิกน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยสอบถามพูดคุยได้วันนี้แบ่งปันจัดโปรให้อยู่ที่150 บาทจัดส่งฟรีให้ทุกองค์นะคะพี่ๆสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็น EP ที่62นะคะพี่ๆของช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆของช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์สนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยสอบถามเพิ่มเติมได้หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันนะคะที่เบอร์โทรนะคะและไลน์นะคะ 098 927 5663 สำหรับวันนี้สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะพี่ๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ